ครับหวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงว่าพี่น้องเอ้ย วันนี้ไม่มีไรหมากับกับมาเล่กับข้าวก้องพี่หลวงจงกับวันนี้พี่หลวงจงแกงปุ่งปลาพี่น้องพี่หลวงจงใจหลกเกลือใจหลงอย่างราม่านใจหลกตอแล้วก็ใจน้ำเต้ากับใจหลกอจับกันพี่น้องเอ้ยเล่ตะกับยวบยวบเลยพี่น้องอ้ายใจปลายางกับเล่ตะกับนี้ วันนี้ไม่มีไรนะครับมีอยู่แก่นี้แหละแล้วก็มาเล่ปักนอกก้องปีล่วงจงกับพี่น้องวันนี้ปีล่วงจงได้ปักบุงมากับ แล้วก็หยอดกีนอนกับ ตอมกกับ แล้วก็ หยอดม่วงกับแล้วก็หยอดจาปลูกับพี่น้อง ก็ไม่ต้องพูดไรหมากพี่น้องมาถ้ากินข้าวกับปีล่วงว่าเดี๋ยวปีล่วงจงราดแกงก่อนกับเอ้ยพี่น้องเอ้ยข้าวบรรยากาศอย่างแรงเลยครับ ราดไปเลยครับ อืมตัวเกลือหมากหมากยิดกับ อืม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  ป้านเลยพี่น้องยวบยวบพี่น้อง รสชาติได้เลยครับ อืม โตมกกับ ปักบุงกับ อืม อืม โตกับ หยอดกีนอนกับ หยอดกีนอนกับเหมือนประกันนกเขาเนี่ยกับ เลตะกับนี่ อืม อืม กะแกงน้ำเกยอันพี่น้องไม่ต้องไอ้อื่นแล้วกับน้ำเกยปักนอต่อได้แบบเนี้ยกับข้าวกันเลย อืม อืม ได้แรงอกพี่น้องเอ้ย อืม อืมอืม หยดกี่นอนครับ จ่าปลูครับ อืม ก็ก็ก็ ไว้ก็ ไว้ก็ ปรุงกรักกรักแล้วพี่น้องเอ้ยเละตะกับฮ่าฮ่าฮ่า แกงน้ำเคยปรุงปลากับ ตอดปักลมลมกับอืมพี่น้อง เอ้ยพี่น้องเอ้ย